จุจุรีบทำซะก่อนที่หวยจะออก เตรียมตัวรวยได้เลย
ผมมีคำถามเดียวครับ คุณเตรียมที่เก็บเงินไว้พอหรือยัง ฟังดูเหมือนตลกนะ แต่นี่คือคำเตือน เพราะถ้าคุณทำตามสูตรมะนาวสามสูตรนี้ก่อนหวยออก สิ่งที่คุณต้องระวังไม่ใช่เลขเคลื่อนหรือโดนหวยกิน แต่ระวังจะถูกรางวัลที่หนึ่ง เงินทองไหลมาเทมาจนหาที่เก็บเงินไม่ทัน ปลุกใจให้ทำในคลิปนี้ ผมจะมาเผยเคล็ดลับที่คนดวงเฮงเขาแอบทำกันเงียบๆ แต่ไม่เคยบอกใคร ผมรู้ครับ หลายคนน่าจะเคยได้ยินมาบ้างว่ามะนาวช่วยล้างซวยได้ หรือแค่เอาไปวางไว้ตามจุดนั้นจุดนี้แล้วโชคจะเข้าหา แต่ผมขอบอกตรงๆนะว่า นั่นน่ะแค่พื้นฐาน ถ้าอยากให้โชคพุ่งเข้าใส่แบบทันใจในสองวันนี้ มันต้องมีตัวกระตุ้นครับ ผมจะพาทุกคนไปดูสูตรผสมลับที่จะเปลี่ยนมะนาวธรรมดา ให้กลายเป็นเครื่องรางทรงพลังที่ช่วยดึงดูดโชคลาภแบบคูณสอง โดยการใช้ของสองสิ่งมาผนึกกำลังกัน เพื่อเปิดคลังสมบัติที่ถูกปิดตายมานาน ใครที่เฉียดไปเฉียดมาทุกงวด รู้สึกว่าโชคลาภมันมาไม่ถึงคิวเราสักทีสามสูตรนี้แหละ คือคำตอบที่แท้จริง แต่ขอเตือนไว้ก่อนนะครับว่า ทุกสูตรมีกฎเหล็กที่ถ้าทำผิดชีวิตเปลี่ยนทันที โดยเฉพาะวิธีทิ้งมะนาวหลังทำเสร็จ ซึ่งคนส่วนใหญ่มักจะพลาดจนโชคลาภดีดกลับกลายเป็นเคราะห์ร้ายแทน ฉะนั้นใครที่อยากจบวงจรคนดวงกุด แล้วก้าวเข้าสู่ทำเนียบเศรษฐีใหม่ในงวดถัดไป ห้ามกดข้ามแม้แต่วินาทีเดียว เพราะเทคนิคระดับลึกที่ผมจะบอกต่อจากนี้ คุณหาฟังจากที่ไหนไม่ได้แน่นอน สูตรที่หนึ่งล้างทางตันคลังสมบัติด้วยมะนาวบวกเกลือ มาเริ่มกันที่สูตรแรกครับ สูตรนี้คือการล้างทางตันคลังสมบัติ ผมเห็นหลายคนเอาแค่ลูกมะนาวไปวางทิ้งไว้เฉยๆ แล้วบ่นว่าทำไมไม่ได้ผล ฟังให้ดีนะครับ มะนาวคือธาตุไม้ที่มีความเป็นกรดสูง มีพลังในการกัดกร่อนสิ่งชั่วร้ายได้จริง แต่ถ้าคุณไม่ใส่เกลือเม็ดลงไปด้วย พลังมันจะกระจัดกระจายครับ เพราะเกลือคือธาตุดินที่ทำหน้าที่ผนึกและดูดซับ เมื่อสองอย่างนี้เจอกัน มันจะกลายเป็นเครื่องดูดฝุ่นพลังงานลบชั้นเยี่ยม ที่จะช่วยล้างคราบพลังงานเหนียวๆที่อุดตันทางโชคลาภของคุณให้สะอาดกริบภายในข้ามคืน ส่วนวิธีการทำนั้นง่ายมากครับ ให้คุณเลือกมะนาวลูกที่เขียวสดที่สุดมาหนึ่งลูกนำมาผ่าให้เป็นสี่แฉก แต่มีข้อแม้ว่า ห้ามให้ขาดจากกันนะครับ ให้ฐานมันยังติดกันอยู่ เหมือนดอกไม้ที่กำลังจะเบ่งบาน จากนั้นให้หยิบเกลือเม็ดหรือเกลือแกงที่ติดครัวไว้นี่แหละครับ ค่อยๆโรยลงไปตรงกลางใจกลางมะนาวให้พูนที่สุด และในจังหวะที่เกลือสัมผัสหน้ามะนาว ให้คุณท่องคำอธิษฐานเบาๆว่า สิ่งอัปมงคลจงออกไป สิ่งดีๆ จงไหลเข้ามา ทางที่ตันขอให้เปิด ทางที่มืดขอให้สว่าง โชคลาภก้อนใหญ่จงปรากฏแก่ตัวข้าพเจ้าณบัดนี้ด้วยเถิด ให้คุณจินตนาการว่าเกลือเหล่านั้นกำลังดูดซับเอาความซวยทั้งหมดออกไปจากชีวิตคุณครับ คำถามสำคัญต่อมาก็คือทำเสร็จแล้วให้เอาไปวางที่ไหนใช่ไหมครับ ผมแนะนำให้เอาไปซ่อนไว้ที่บนตู้เย็นหรือหลังตู้เย็นครับ ทำไมต้องเป็นที่นี่ เพราะในทางฮวงจุ้ย ตู้เย็นคือฉางข้าว หรือตู้เซฟเก็บเงินประจำบ้าน แต่มันเป็นเซฟที่มีการเปิดปิดตลอดเวลา พลังงานมันแกว่งครับ การเอามะนาวเกลือไปวางไว้ที่นี่ คือการผนึกคลังทรัพย์ไม่ให้รั่วไหล และช่วยดึงดูดโชคลาภให้วิ่งเข้าหาจุดที่เก็บเสบียงของบ้าน ใครที่หาเงินมาได้เท่าไหร่ก็ไหลออกหมด หรือโชคมาถึงหน้าบ้านแล้วแต่เข้าไม่ถึงตัว สูตรนี้จะช่วยล็อกเป้าให้เงินก้อนพุ่งเข้าหาคุณโดยตรงเลยล่ะครับ ว่าแล้วก็ขอแชร์เรื่องของพี่คนหนึ่งที่รู้จักกันสักหน่อย พี่แกชื่อพี่เอ แกเป็นคนขยันนะ หาช่องทางรวยก็เก่ง ผมเห็นแกชอบทำธุรกิจใหม่ๆอยู่เรื่อย และแน่นอนว่าแกเป็นคนชอบเสี่ยงโชคทุกงวดด้วยครับ แต่แกซื้อเลขทีไรก็เฉียดไปแต้มเดียวตลอด ชีวิตเหมือนถูกสาปให้เกือบจะรวยแต่ไม่รวยสักที จนผมแนะนำให้ลองทำสูตรมะนาวผสมเกลือ วางหลังตู้เย็นก่อนหวยออกสองวัน พี่เอมาเล่าให้ฟังว่า คืนนั้นแกฝันแปลกมาก ฝันว่ามีคนเอาไม้กวาดมากวาดหลังบ้านจนสะอาดเอี่ยม พอวันรุ่งขึ้น แกไปซื้อเลขแบบไม่ได้คิดอะไร ปรากฏว่าโชคก้อนใหญ่พุ่งเข้าหาแบบไม่ทันตั้งตัว ถูกหวยตัวตรง รับทรัพย์แบบจุกๆ จนแกต้องโทรมาขอบคุณผมเสียงสั่นเลย เห็นไหมครับ ว่าพลังงานของธรรมชาติ ถ้าใช้ให้ถูกจุด ผลลัพธ์มันน่าเหลือเชื่อขนาดไหน สำหรับใครที่ตอนนี้รู้สึกว่าชีวิตตึงมือเหลือเกิน ลองทำดูคืนนี้เลยครับ อย่าปล่อยให้เส้นทางเงินของคุณต้องรกร้างไปโดยพลังงานเสียๆ แต่ถ้าคุณยังพอมีเวลาฟังต่อ และพร้อมเปิดบัญชีใหม่เพื่อเก็บเงินเพิ่ม ต้องรีบขยับเข้ามาฟังสูตรที่สองที่ผมกำลังจะบอกต่อไปนี้ด่วนๆเลยนะครับ เพราะสูตรนี้คือการดึงโชคใหญ่ให้เข้ากระเป๋าแบบเน้นๆ อ้าว ใครอยากรู้ว่ามะนาวกับเหรียญจะทำงานร่วมกันยังไง ไปดูสูตรที่สองพร้อมกันเลยครับ สูตรที่สองทำแม่เหล็กดักเงินดักทองด้วยมะนาวบวกเหรียญ หลังจากที่เราล้างทางตันในสูตรแรกไปแล้ว คราวนี้ถึงขั้นตอนที่ทุกคนรอคอย คือการดึงโชคลาภให้วิ่งเข้าหาตัวครับ สูตรที่สองนี้เราจะทำแม่เหล็กดักทรัพย์ โดยใช้มะนาวคู่กับเหรียญสิบบาท หลายคนถามว่าใช้เหรียญอื่นได้ไหม ผมแนะนำว่าต้องเป็นเหรียญสิบเท่านั้นครับ เพราะเหรียญสิบมีสองสี สื่อถึงเงินและทอง และมีเลขหนึ่งกับศูนย์ซึ่งทางโหราศาสตร์ เลขหนึ่งถือเป็นเลขแห่งการเริ่มต้นสิ่งใหม่ที่ยิ่งใหญ่ และเลขศูนย์สื่อถึงความกลมเกลียวไม่มีที่สิ้นสุด เมื่อรวมกับมะนาวที่มีพลังธาตุไม้ มันจะกลายเป็นการกระตุ้นพลังงานการเงิน ให้ทำงานแบบติดสปีดทันที ส่วนวิธีการก็ไม่ยากครับ ให้คุณหยิบมะนาวลูกที่กลมสวยไร้ตำหนิมาหนึ่งลูก จากนั้นใช้มีดคมๆผ่าลงไปที่ส่วนบนของมะนาวเพียงครึ่งลูกนะครับ ไม่ต้องให้ขาดนะครับ จากนั้นให้คุณนำเหรียญสิบบาทที่เช็ดสะอาดแล้ว เสียบลงไปในรอยผ่านั้น ให้เหรียญโผล่ขึ้นมาครึ่งหนึ่ง เหมือนพระอาทิตย์กำลังขึ้นครับ ในจังหวะที่เสียบเหรียญลงไป ให้คุณกล่าวประโยคนี้ด้วยความมั่นใจว่า เงินต่อเงิน ทองต่อทอง มะนาวเรียกโชค เหรียญเรียกทรัพย์ ขอให้เงินทองไหลมาเทมาดังสายน้ำ พูนทวีมีกินมีใช้ไม่รู้จบด้วยเถิด เมื่อจิตเป็นสมาธิ คุณจะรู้สึกได้ถึงความเย็น หรือพลังงานบางอย่างที่วิ่งเข้าสู่ฝ่ามือครับ ในศาสตร์ของพลังงานนั้น เชื่อกันว่ากรดจากผลไม้รสเปรี้ยว คือตัวนำพาประจุบวกชั้นดี ที่จะช่วยกระตุ้นโชคลาภที่หลับไหลอยู่ให้ตื่นตัวขึ้นมา ส่วนในมุมของวิทยาศาสตร์ กรดซิตริกในน้ำมะนาว จะมีคุณสมบัติในการขจัดคราบออกไซด์ที่เกาะกินผิวโลหะได้ดีเยี่ยมครับ ซึ่งสูตรนี้เนี่ยคุณสามารถนำไปประยุกต์ใช้กับการล้างคราบเหรียญเก่าๆที่ดำจนมองไม่เห็นตัวเลข ให้กลับมาใสปิ๊งได้ด้วยนะ เพียงแค่นำเหรียญเก่าๆเหล่านั้น ไปแช่ในน้ำมะนาวทิ้งไว้ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมง หรือแช่ทิ้งไว้หนึ่งคืนสำหรับคราบฝังลึก แล้วขัดเบาๆ ล้างน้ำสะอาด และเช็ดให้แห้งสนิท คุณจะเห็นเลยว่าคราบดำจะค่อยๆ หลุดออกอย่างน่าอัศจรรย์ครับ การที่เราเสียบเหรียญสิบลงไปในเนื้อมะนาวสดแบบนี้ จึงไม่ใช่แค่การมูตามความเชื่อเพียงอย่างเดียว แต่มันคือการชำระล้างเหรียญที่ผ่านมือคนมานับร้อยนับพัน ให้กลับมาสะอาดเงางาม เปรียบเสมือนการปลุกพลังงานเงินสะอาด ให้พร้อมดึงดูดโชคลาภก้อนใหม่เข้ามา เมื่อเหรียญสว่างสดใสไร้มลทิน โชคลาภของคุณก็จะสว่างไสวตามไปด้วยนั่นเองครับ เอาล่ะ จากนี้ก็มาถึงอีกหนึ่งขั้นตอนสำคัญ คือการหาจุดวางครับ ซึ่งจะแตกต่างจากสูตรแรกครับ เราจะไม่วางไว้ในที่เปิดเผย แต่ให้เอาไปซ่อนไว้ในกระปุกเก็บเงิน หรือลิ้นชักที่ใช้เก็บสมบัติของคุณ จุดไหนที่คุณใช้เก็บเงินเก็บทอง หรือเก็บสมุดบัญชี ให้เอามะนาวเสียบเหรียญลูกนี้ ไปวางไว้ข้างๆ ในที่มืดและเงียบที่สุด เพราะพลังงานโชคลาภก้อนใหญ่ชอบความสงบครับ มะนาวจะดูดซับพลังงานบวกจากรอบๆ แล้วส่งต่อให้เหรียญเป็นตัวเรียกเพื่อนเหรียญเพื่อนแบงค์ให้ไหลเข้ามาสมทบในจุดที่คุณวางไว้แบบไม่ขาดสายเลยทีเดียว ซึ่งสูตรนี้ผมมีเคสตัวอย่างที่น่าทึ่งมากครับ มีน้องคนหนึ่งเป็นพ่อค้าออนไลน์ สต็อกของไว้เยอะแต่ขายไม่ออก เงินจมจนท้อ ผมเลยบอกให้ลองทำสูตรมะนาวเสียบเหรียญลูกนี้ แล้วเอาไปวางไว้ในกล่องเก็บเงินทอนของเขา เชื่อไหมครับ ไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีลูกค้าทักมาเหมาของที่ค้างสต็อกไปเกือบหมด แถมวันต่อมา น้องเขาถูกรางวัลเลขท้าย สาม ตัวจากสลากที่ซื้อวางทิ้งไว้ในลิ้นชักนั้นด้วย น้องเขาโทรมาบอกผมว่า พี่ครับ มันเหมือนมะนาวไปปลุกเงินที่หลับอยู่ให้ตื่นขึ้นมาจริงๆ ใครที่เงินนิ่ง เงินหาย ต้องลองสูตรนี้ดูนะครับ เพราะสูตรที่สองนี้เปรียบเหมือนการติดตั้งสัญญาณเรียกทรัพย์ไว้ในบ้านคุณแล้ว ตอนนี้ทางเดินสะอาด เงินทองเริ่มขยับตัวเข้าหาคุณแล้ว แต่ถามว่าคุณจะรับโชคนั้นได้แม่นยำแค่ไหน หลายคนซื้อเลขผิดๆถูกๆ เพราะลางสังหรณ์มันไม่ชัดครับ ซึ่งสูตรที่ สาม ที่ผมกำลังจะบอกต่อไปนี้นี่แหละ คือสูตรลับขั้นสุดยอด ที่จะช่วยเชื่อมพลังมะนาวเข้ากับตัวคุณโดยตรง เพื่อให้คุณกลายเป็นแม่เหล็กดูดโชค ที่ขยับไปทางไหนก็เจอแต่ตัวเลขนำโชค ใครอยากมีสัมผัสพิเศษก่อนวันหวยออก ตามผมไปดูสูตรสุดท้ายกันเลยครับ สูตรที่ สาม จูนโชคให้เข้าหาตัวด้วย มะนาวบวกกระดาษขาว มาถึงสูตรสุดท้ายซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของการรับโชคใหญ่ครับ สูตรที่ หนึ่ง เราล้างทางตัน สูตรที่ สอง เราดักเงินเข้าบ้าน แต่สูตรที่ สาม นี้คือการทำให้ตัวคุณสื่อสารกับโชคลาภได้โดยตรงครับ โดยเราจะใช้มะนาวลูกที่เล็กที่สุดในบ้าน คู่กับกระดาษขาวแผ่นเล็กๆหนึ่งใบ หลายคนสงสัยว่าทำไมต้องเป็นกระดาษ เพราะกระดาษคือธาตุไม้ที่แปรรูปแล้ว มันมีหน้าที่เป็นสื่อกลางในการส่งต่อคำอธิษฐานจากจิตใจคุณไปสู่พลังงานของมะนาว เพื่อให้เกิดเป็นลางสังหรณ์ที่แม่นยำที่สุดในคืนก่อนหวยออกครับ ส่วนวิธีการทำนั้นต้องตั้งใจฟังนิดหนึ่งนะ ให้คุณตัดกระดาษขาวเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเล็กๆ แล้วใช้ปากกาเขียนจำนวนเงิน หรือเป้าหมายที่คุณอยากได้ในงวดนี้ลงไปครับ หรือใครมีเลขในดวงใจอยู่แล้วจะเขียนลงไปก็ได้ จากนั้นให้นำกระดาษใบนั้นมาพันรอบมะนาว แล้วใช้หนังยางหรือด้ายสีแดงรัดไว้ให้แน่นครับ ในขณะที่มัดให้คุณอธิษฐานเบาๆว่า พลังมะนาวช่วยเปิดจิต พลังกระดาษช่วยบันทึกโชค ขอให้ข้าพเจ้ามองเห็นทางรวย ลางสังหรณ์แม่นยำ หยิบจับเลขใดก็เป็นเงินเป็นทองด้วยเถิด โดยสูตรนี้เราจะนำไปวางไว้ที่ใต้หมอน หรือหัวเตียงในคืนก่อนวันหวยออกเพียงคืนเดียวเท่านั้นครับ เพราะช่วงที่เรานอนหลับคือช่วงที่จิตใต้สำนึกเปิดกว้างที่สุด พลังงานสะอาดจากมะนาวจะช่วยเคลียร์สิ่งอุดตันในใจ ช่วยให้สมองโล่ง และไปกระตุ้นลางสังหรณ์ให้ทำงาน หลายคนบอกว่าทำสูตรนี้แล้วนอนหลับฝันดีอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนด้วยนะ บางคนถึงขั้นฝันเห็นตัวเลขชัดเจน เหมือนมีใครมาเขียนให้ดู หรือบางคนตื่นมาแล้วเกิดความรู้สึกมั่นใจในเลขบางตัวขึ้นมาแบบไม่มีสาเหตุ นั่นแหละครับ คือสัญญาณว่าโชคใหญ่กำลังจะมาถึงตัวคุณแล้ว ผมจำได้ว่ามีพี่ผู้หญิงคนหนึ่งทำตามสูตรนี้เป๊ะๆ แกบอกว่าปกติเป็นคนไม่เคยฝันเห็นเลขเลย แต่คืนที่เอามะนาวพันกระดาษไว้ใต้หมอน แกฝันว่าเห็นน้ำตกขนาดใหญ่พุ่งเข้าหาตัวแก ในน้ำนั้นมีประกายทองเต็มไปหมด ตื่นมาแกเลยลองไปหาซื้อสลากที่เกี่ยวข้องกับความฝันดู ปรากฏว่าถูกรางวัลใหญ่แบบงงๆเลยครับ แกบอกว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องดวง แต่มันเหมือนมะนาวช่วยจูนคลื่นโชคลาภให้ตรงกับตัวเรา ใครที่ซื้อหวยตามคนอื่นแล้วไม่เคยถูก ลองจูนคลื่นตัวเองด้วยสูตรนี้ดูสักครั้งครับ แล้วคุณจะเจอผลลัพธ์ที่อาจเปลี่ยนชีวิตคุณได้เลย เอาละครับ ฟังมาจนถึงตอนนี้ หลายคนคงอยากพุ่งตัวไปตลาดหรือซุปเปอร์มาร์เก็ตเพื่อหาซื้อมะนาวมาทำตามสูตรที่ผมแนะนำแล้วใช่ไหมครับ แต่ผมอยากให้คุณอยู่ฟังส่วนที่สำคัญที่สุด ที่ผมได้เน้นย้ำไว้ตั้งแต่ตอนต้นให้จบก่อนนะ นั่นคือ วิธีทิ้ง หลายคนทำสูตรมาดีมาก แต่มาตกม้าตายเอาตอนจบ เพราะเก็บไว้นานเกินไป ฟังให้ดีนะครับ มะนาวทั้งสามสูตรที่คุณทำไว้ ให้เก็บออกมาจากจุดที่ซ่อนเมื่อถึงวันหวยออก ตอนสี่โมงเย็นเท่านั้น ไม่ว่าผลรางวัลจะออกมาเป็นอะไรก็ตาม เพราะมะนาวเหล่านี้ได้ทำหน้าที่ดูดซับพลังงานเสีย และดักจับโชคลาภให้คุณจนเต็มขีดจำกัดแล้ว การวางทิ้งไว้ให้เน่าคาบ้าน จะกลายเป็นการเก็บสะสมพลังงานที่ติดขัดไว้แทนครับ ให้คุณรีบเก็บใส่ถุงดำทันที เพื่อเป็นการผนึกพลังงานเก่าทิ้งไป และเปิดรับโชคลาภก้อนใหม่ที่กำลังจะโอนเข้าบัญชีคุณครับ หลายคนถามว่าทิ้งก่อนหวยออกได้ไหม ผมบอกเลยว่าไม่ได้เด็ดขาดครับ มะนาวเปรียบเสมือนเสาอากาศรับโชค คุณต้องเปิดเครื่องไว้จนกว่าผลรางวัลจะประกาศเสร็จสิ้น เพื่อให้พลังงานมันทำงานได้เต็มที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ พอถึงบ่ายสี่โมงเย็นที่ทุกอย่างนิ่งแล้ว นั่นแหละครับ คือเวลาที่เราจะทำพิธีปิดจ็อบและทิ้งความซวยเพื่อรับโชคดีเข้าตัว ส่วนวิธีการทิ้งที่ถูกต้อง ให้คุณมัดปากถุงดำให้สนิท แล้วนำไปทิ้งที่ถังขยะนอกเขตรั้วบ้าน หรือถังขยะสาธารณะที่ไกลจากตัวบ้านที่สุดครับ ในจังหวะที่โยนถุงลงถัง ให้คุณตั้งจิตให้มั่น แล้วกล่าวเบาๆว่า ความจนความซวยจงไปกับถุงนี้ โชคดีความรวยจงอยู่กับตัวข้าพเจ้า และกฎเหล็กสำคัญที่ห้ามลืมเด็ดขาดคือ ห้ามหันหลังกลับไปมองหลังจากทิ้งเสร็จครับ ให้เดินกลับเข้าบ้านด้วยความรู้สึกเบาสบาย เหมือนคุณได้สลัดเอาภาระและอุปสรรคทุกอย่างทิ้งไปหมดสิ้นแล้ว เพื่อเตรียมตัวรับแรงกระแทกจากเงินล้านที่กำลังพุ่งเข้าหา อ้อข้อควรระวังที่ผมต้องขอเตือนแรงๆเลยนะครับ มะนาวที่ผ่านพิธีดักโชคเหล่านี้ ห้ามนำมาประกอบอาหารเด็ดขาด แม้มันจะยังดูสดหรือน่ากินแค่ไหนก็ตาม เพราะมันคือตัวดักจับพลังงานลบที่คุณเพิ่งสลัดออกไป การนำกลับมารับประทาน คือการดึงความโชคร้ายกลับเข้าสู่ร่างกายตัวเองครับ ที่สำคัญเลยนะ ไม่ว่าหวยงวดนี้จะออกเลขอะไร คุณจะสมหวังดั่งใจหรือไม่ จำไว้นะครับว่า ดวงชะตามันไม่ใช่เส้นตรงที่ถูกขีดไว้ถาวร แต่มันคือพลังงานที่เราสร้างและปรับเปลี่ยนได้เสมอในทุกวัน วันนี้เราอาจจะยังไม่ใช่วันของเรา แต่วันหน้าคือโอกาสใหม่ที่สดใสกว่าเดิม ขอให้ทุกคนลงมือทำด้วยจิตใจที่เบิกบาน เพราะความสุขในวันนี้แหละครับ คือแรงดึงดูดที่ดีที่สุด ที่จะพาโชคลาภก้อนใหญ่มาวางไว้ตรงหน้าคุณ ใครที่ดูมาถึงตอนนี้ และตั้งใจจะเปลี่ยนดวงตัวเองให้กลายเป็นเศรษฐี พิมพ์คำว่ารวยทันใจ ไว้ที่คอมเมนต์ เพื่อรับขวัญโชคใหญ่ในงวดนี้กันนะครับ ขอให้มะนาวสามสูตรนี้ เปลี่ยนชีวิตคุณให้รวยฟ้าผ่า เหมือนที่หลายคนเคยทำสำเร็จมาแล้ว และหากคุณชอบเรื่องราวของโชค ลาภ และธรรมะแบบสนุกฟังเพลิน ที่จะปลุกพลังใจให้คุณลุกขึ้นมาทำในสิ่งที่ดีๆ เพื่อเอาชนะดวงชะตาของคุณเอง อย่าลืมกดติดตามช่องปลุกใจให้ธรรมไว้ด้วยนะครับ งวดหน้าถ้ามีเคล็ดลับอะไรอีก ผมจะรีบนำมาบอกทันที แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ